ทุกคนค่ะเมโลดี้มีข่าวการเมืองร้อนๆมาอัปเดตค่ะ ผู้แทนจาก UNHCR เขามาจี้มหาดไทยให้แจงเรื่องพื้นที่พักพิงชั่วคราว สงสัยกันไหมว่าทำไมต้องแจง ก็เพราะว่ามี เก้า พื้นที่พักพิงนะ ที่อาจจะกระทบกับผู้หนีภัยสู้รบจากประเทศเพื่อนบ้านเรา เมียนมานั่นเองค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่าสหรัฐอเมริกาเขาตัดงบประมาณช่วยเหลือ แล้วท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ออกมาบอกว่ากำลังยกร่างแผนกันอยู่ เพื่อให้ทุกอย่างมันสอดคล้องกับสถานการณ์ตอนนี้ ท่านย้ำว่าต้องคิดเยอะๆรอบคอบรอบคอบ แต่ก็จะรีบประสานงานทุกฝ่ายให้มีมาตรการออกมาเร็วที่สุด แหล่งข่าวจากมหาดไทยบอกว่ารัฐบาลสหรัฐอเมริกาชุดใหม่เนี่ย เขาสั่งหยุดงบประมาณโครงการดูแลสุขภาพในพื้นที่พักพิงชั่วคราวชายแดนไทยเมียนมา เขาให้องค์กร ไอ อาร์ ซี ทบทวนนโยบายต่างประเทศ สาม เดือนเลยนะ ผลกระทบก็เลยตกไปที่ค่ายผู้ลี้ภัยไง มหาดไทยเองก็มีบทบาทหลักในการดูแลพื้นที่พักพิง จัดทะเบียนผู้หนีภัยควบคุมการเคลื่อนย้าย เขาทำงานร่วมกับ UNHCR มาตลอดเพื่อคุ้มครองและช่วยเหลือคนเหล่านี้ ล่าสุดเนี่ยผู้แทน UNHCR เขามาคุยกับมหาดไทยเลย เรื่องผลกระทบจากการตัดงบประมาณของสหรัฐอเมริกาโดยตรง โดยเฉพาะสถานพยาบาลในศูนย์พักพิง ในการประชุมก็มีผู้ใหญ่จากมหาดไทยเข้าร่วมเพียบ UNHCR เขาก็ขอบคุณมหาดไทยที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เขาบอกว่าได้แจ้งเรื่องนี้ไป สี่สิบ กว่าประเทศทั่วโลก แล้วรวมถึงไทยด้วย แล้วก็ถือโอกาสนี้มาพบปะหน่วยงานต่างๆ เพื่อร่วมมือกันให้แน่นแฟ้นขึ้น ท่านรองปลัดมหาดไทยก็บอกว่ากำลังทำแผนรับมืออยู่ ร่วมกับสภาความมั่นคงแห่งชาติ ต้องพิจารณากันอย่างละเอียด แต่ไม่ทิ้งใครแน่นอน กระทรวงมหาดไทยจะรีบผลักดันมาตรการให้ชัดเจน ท่านยังขอบคุณ UNHCR ที่สนับสนุนช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมมาตลอด กรมการปกครองก็จะเดินหน้าตามแนวทางรัฐบาล พอมีมาตรการชัดเจนออกมาแล้ว มหาดไทยจะรีบแจ้งให้พื้นที่พักพิงทั้ง เก้า แห่ง และผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับทราบโดยทั่วกัน พื้นที่พักพิงชั่วคราว เก้า แห่งตอนนี้ก็มี บ้านใหม่ในสอย บ้านแม่สุรินทร์ บ้านแม่ละอูน บ้านแม่ลามาหลวงที่แม่ฮ่องสอน บ้านแม่ละ บ้านอุ้มเปี้ยม บ้านนุโพที่ตาก บ้านต้นยางที่กาญจนบุรี และบ้านถ้ำหินที่ราชบุรี เป็นไงคะข่าวนี้สำคัญและใกล้ตัวมากๆเลยนะ อย่าลืมติดตามเมโลดี้ต่อไปนะคะ จะมีข่าวสารดีๆมาเล่าให้ฟังอีกแน่นอนค่ะ